สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ตลิ่งชันฮอนด้าค่ะ แล้ววันนี้นะคะพลอยก็จะพามาแนะนำCity Hatchback RS แดงนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 749,000 บาทค่ะ เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ เรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะคะ เริ่มจากกระจังหน้านะคะ เป็นสีดำนะคะ gloss black นะคะ พร้อมด้วยโลโก้ RS ค่ะ ส่วนด้านล่างจะเป็นลายรังผึ้งนะคะ มาต่อกันที่ไฟหน้าเลยนะคะ ไฟหน้าของเราจะเป็นแบบ LED นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกแบบ LED ค่ะ สำหรับเกรดนี้นะคะ กระจกมองข้างจะเป็นสีดำมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ เราก็จะปรับแบบพับไฟฟ้าค่ะ ส่วนเกรดนี้นะคะ จะเป็นเสาอากาศแบบครีบฉลามสีดำนะคะ ส่วนไฟท้ายนะคะจะเป็นแบบ LED นะคะ มาพร้อมกับโลโก้ RS ที่ฝากระโปรงท้ายค่ะ และถัดมาจะเป็นไฟเบรกดวงที่3นะคะ และจะมีกล้องด้านหลังนะคะ และจะเป็นชุด diffuser เกรดนี้นะคะจะเป็นล้อแม็กขนาด 16 นิ้วค่ะ มาต่อกันที่ภายในเลยค่ะ ระบบสตาร์ทเครื่องยนต์และดับเครื่องยนต์จะเป็นแบบกดปุ่มค่ะ พวงมาลัยนะคะจะเป็นแบบหุ้มหนังนะคะเราก็จะเดินด้ายแดง ด้านซ้ายจะเป็นปุ่มปรับระดับเพิ่มและลดเสียงนะคะ สามารถวางสายและรับสายโทรศัพท์จากพวงมาลัยได้ค่ะ ส่วนด้านขวาจะเป็น Cruise Control นะคะ สามารถเซตค่าความเร็วได้ ด้านหลังจะเป็น Paddle Shift ค่ะ นะคะ พวงมาลัยของเราจะสามารถปรับระดับได้ 4 ทิศทางค่ะ เครื่องเสียงนะคะจะเป็นระบบหน้าจอสัมผัส ขนาด 8 นิ้วรองรับ Apple CarPlay ค่ะ ส่วนแอร์นะคะจะเป็นระบบ ปรับอัตโนมัติ มีปุ่ม Max Cool ค่ะ ถัดมานะคะที่ซุ้มเกียร์จะมีปุ่ม Idle Stop ค่ะ ถัดมาจะเป็น Econ Mode ค่ะ รุ่นนี้ภายในจะเป็นสีดำนะคะ สำหรับเกรด RS นะคะ จะเป็นเบาะหนังกลับค่ะ เป็นระบบปรับแบบแมนนวลค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 1000 cc Turbo 122 แรงม้า รองรับน้ำมันเบนซินถึง E20 ค่ะ อัตราการสิ้นเปลืองอยู่ที่ 23 กิโลเมตรต่อลิตรค่ะ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ สามารถมาชมรถจริงได้ที่โชว์รูมตลิ่งชันฮอนด้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Honda PR7 Group ด้วยนะคะ เราพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ